นักเรียนนะคะที่เข้าเรียนในวันนี้นะคะ13 คน นะคะ ไม่รอแล้วนะคะเราจะเริ่มเรียนกันเลยเนาะ เรื่องของโจทย์ปัญหาร้อยละกับอัตราส่วน นะคะ โจทย์ปัญหาร้อยละ กับอัตราส่วนนะคะ ตัวอย่างเช่นดูเรามาดูตัวอย่างเนาะ ได้ยินครูไหมได้ยินครูไหมเนี่ย ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินค่ะได้ยินค่ะ
โอเค โอเคโอเคขอบคุณครับ โจทย์ปัญหาร้อยส่วนนะคะ ในการสอบคณิตศาสตร์ วุฒิสอบได้คะแนน5คะแนนนะคะเต็ม1คะแนนนักเรียนน่าจะรู้จักคำว่าร้อยละนะคะกับคำว่าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนคำว่าร้อยละจะมีส่วนเป็นร้อยว่าเปอร์เซ็นต์จะมีส่วนเป็นร้อย นะคะถึงตีค่ามาเป็นร้อยละกับเปอร์เซ็นต์ได้นะคะ อัตราส่วนคะแนนที่สอบได้ใครเปิดไมค์ลูกปิดไมค์นิดนึงหมวยไปไหนเนี่ยหมวยไปไหนลูก
คะ
ไปไหนลูก
ยายโทรตามค่ะยายโทรตาม
ยายโทรตามหนูปิดเสียงนิดนึงเพื่อนเพื่อนไม่ได้ยินลูกปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อน
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะอัตราส่วนคะแนนที่วุฒิสอบได้ต่อได้คะแนนเต็มสอบได้75เห็นไหมคะแล้วก็คะแนนเต็ม1อัตราส่วนเป็น75ต่อ100นะคะซึ่งร้อยละกับอัตราส่วนมันก็เกี่ยวข้องกันนะคะเพราะฉะนั้นอัตราส่วนที่แสดงเปรียบเทียบปริมาณนะคะโดยมีปริมาณหลังเป็น100เป็นคะแนนเต็มนะคะลูกเราร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะอย่างเช่นข้อนี้นะคะถ้าเราจะบอกว่าในการสอบคณิตศาสตร์เนี่ยวุฒิสอบได้คะแนน75คะแนนจาก100คะแนนวุฒิสอบได้ร้อยละ75หรือจะพูดอีกในหนึ่งคือวุฒิสอบได้ 75% เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์จะเป็นแบบนี้นะคะส่วนนักเรียนจะเขียนร้อยละก็จะร้อยละแบบนี้นะคะส่วนเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์แบบนี้เท่ากันไหมมีค่าเท่ากันเหมือนกันถ้าเราเขียนในรูปของอัตราส่วนจะได้เป็น500นั่นเองนะคะ100แบบนี้นะคะถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนจะเขียนได้แบบนี้ถ้าเขียนเป็นอัตราส่วนก็75ต่อ100แบบนี้ นะคะถ้าเขียนเป็นร้อยละก็จะเป็นร้อยละ75ถ้าเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 75% ถามว่าทุกตัวมีค่าเท่ากันหมดเลยนะคะเพราะวุฒิสอบได้แค่75คะแนนจาก100คะแนน นะคะอันนี้เข้าใจเนาะผ่านนะคะ ต่อไป การกล่าวถึงร้อยละให้บอกด้วยว่าเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนใดเช่นร้อยละ5นะคะร้อยละ5อันนี้จะเกี่ยวเนื่องกับของ5หนึ่งนะคะดูนะเช่นอันนี้บอกว่าร้อยละ5ของคือสอนไปแล้วนะของคือคูณนะคะร้อยละ5ก็คือ5อันนี้ต้องเขียนเนาะ5ส่วนร้อยของคือคูณของอะไรของ300เพราะฉะนั้น300มีส่วนเป็น1นะตัดได้ตัดไขว้แบบนี้นะคะตัดไขว้เป็นตัว x นะคะเพราะฉะนั้น1กับ5ตัดไม่ได้แต่100กับ300ตัดได้ 101ได้100 103เห็นไหมคะ1ได้3เพราะฉะนั้น1คูณ1ได้1 15ส่วนเองค่ะ5คูณ3ได้15แต่ที่ใครเขาเขียนเราลูกว่า5ส่วน1เขาก็เขียนเต็มคือ5เองนะคะอธิบายเพิ่มให้เข้าใจเผื่องงนะคะ จำไว้แล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเขาถามว่าร้อยละ เช่นร้อยละ10ของ 1,000 ของคูณ เวลาเรามาตั้งเราก็มาตั้งแบบนี้10ร้อยละ10ร้อยละ10 10ส่วนร้อยนะคะนะ10คือ10ส่วนร้อยคูณ ของคือคูณคูณอะไรคูณ 1,000 10ของ 1,000เขียนไปก็ได้ หรือใครจะกลัวงงก็ใส่ส่วน1ไปด้วยได้นะคะ แล้วเรามาตัดแบบคูณไขว้แบบนี้10กับ1ตัดไม่ได้ แต่10กับพันตัดไอ้100กับพันตัดได้101 110ได้ 1,000 เพราะฉะนั้น100ของ 1,000 ก็คือ100นั่นเองนะคะ นะคะ ผ่านนะคะ ต่อไปเรามาดูหน้าต่อไป ไปช้านะครูจะไปช้าใครไม่เข้าใจถามนะคะถามได้ตลอดเลยเปิดมาถามเลย มาดูต่อในการจัดซุ้ม นะคะในการอัตราส่วนอัตราจำนวนโป่งสีฟ้าต่อเห็นไหมคะนะต่อจำนวนลูกโป่งสีขาว8ต่อ10ดังนั้นตัวเลขที่มาก่อนน่าจะเป็นลูกโป่งสีฟ้าอยู่ที่8ลูกนะคะแล้วก็ลูกโป่งสีขาวอยู่ที่10ลูกนะคะและอัตราส่วนฟ้านะคะต่อลูกโป่งสีขาวอยู่ที่8ต่อ10ไปตามโจทย์เลยนะลูกนะ ทำปริมาณหลังเป็นเราจะสามารถบอกร้อยละได้ นะคะ8ต่อ8เป็นเศษส่วนนะคะก็คือ8ส่วน10ทันนะเรื่องเก่าด้วยนะคะเอามาเขียนเป็นเศษส่วนก็คือ8ส่วน10ทำอย่างไรให้ตัวส่วนเป็นร้อยเพื่อตีกลับให้เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก็คือหาตัวมาคูณเวลามาคูณคูณทั้งเศษและส่วน10อะไรได้100 10 10เป็น100นะคะเวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้ นะคะ10คูณ8ได้80นะคะคูณ400เพราะร้อยถ้าตีกลับมาให้เป็นเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้นะคะไม่ยากนะ ไม่ยากค่อยๆคิดนะคะไม่ค่อยๆคิดลูกโป่งสีฟ้าก็จะได้ 80% ของลูกโป่งสีขาวนะคะ หน้าต่อไปนะคะ อันนี้จะยากนิดนึงนะคะอันนี้ฟังดีๆนะอันนี้ยากนิดนึง อันนี้จะคิดหลายซ้อนนะคะหลายซ้อนนิดนึงนะคะแต่ไม่ยากคิดดีๆตามคุณให้ทัน ร้านทำขนมซื้อไข่ไก่นะคะ2ไข่นะลูกไข่ไก่และไข่เป็ด มาทำขนมในอัตราส่วนเห็นไหมคะเขากำหนดมาให้จำนวนไก่จำนวนไข่เป็ดเพราะนั้นไก่มาก่อนเป็ดนะลูก ไก่13เป็ด7ไก่13เป็ด7ก็คือ13ต่อ7ร้านทำขนมซื้อไข่ไก่กี่เปอร์เซ็นต์ของไข่ทั้งหมดซื้อไข่กี่เปอร์เซ็นต์ของไข่ทั้งหมด ถ้าโจทย์กำหนดมาว่าถ้าร้านทำขนมซื้อไข่หมดและไข่เป็ดกี่ฟองถามเยอะมาก แต่ถามว่าไม่ยากนะ คิดดีๆ ไปตามที่โจทย์บอก ดูนะคะจำนวนไข่ไก่ต่อไข่เป็ดโจทย์ให้มา 13 ต่อ 7 เสร็จแล้วถามไข่ทั้งหมดคำว่าไข่ทั้งหมดนักเรียนก็ต้องเอาไข่ไก่กับไข่เป็ดมารวมกัน ถูกนะทันนะ ไข่ไก่ 13 ไข่เป็ด 7 เพราะนั้น 13 บวก 7 ได้ 20 จะมี 20 ฟอง เพราะโจทย์ถามอะไรเนี่ยกลับดูที่โจทย์นะคะ โจทย์ถามว่า ถ้าร้านทำขนมซื้อ จำนวนไข่ไก่ต่อจำนวนไข่เป็ดเป็น 13 ต่อ 7 ถ้าร้านทำขนมซื้อไข่ไก่กี่เปอร์เซ็นต์ของไข่ทั้งหมดไข่ทั้งหมดเปอร์เซ็นต์ได้หาก่อนแล้วถึงจะหาเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นเราได้ไข่ทั้งหมดอยู่ที่ 20 ฟอง จำนวนไข่ไก่ต่อ 20 ไข่คือ 13 เห็นไหมไข่ไก่คือ 3 เขียนไข่ทั้งหมดคือ 20 ดูนะ ไข่ไก่คือ 13 ไข่ทั้งหมดคือ 20 เท่ากับ 13 ส่วน 20 ทันนะ เราจะทำไข่ไก่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ เมื่อสักครู่บอกแล้วจะทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ต้องหาตัวมาคูณตัวส่วนให้ได้100เพราะฉะนั้นก็มาคูณ 5 ส่วน 5 เวลาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะ เห็นไหมคะ 13 คูณ 35 ใส่ 5 ทด 1 5 1 5 ทด 1 เป็น 65 20 คูณ 5 ได้ 100 เพราะฉะนั้นไข่ไก่ ต่อจำนวนไข่ไก่มีทั้งหมด 65% ต่อไปเราเอารู้ไข่ไก่แล้วนะ ต่อไปหาไข่ ที่จะยากนิดนึงเพราะเขาถามหลายอย่างลูก หาไข่เป็ด ไข่เป็ดเท่าไหร่ ไข่เป็ดมีไข่เป็ดมี7นะ ไข่ต่อทั้งหมดคือ20เราหาทั้งหมดมี20เพราะนั้นได้7ส่วน20ทำอย่างไรให้ตีไข่เป็ดเป็นร้อยละหาตัวมาคูณทั้งเศษและส่วนให้ตัวส่วนเป็น100นะคะ ก็คือ5เหมือนเดิมนะคะ7 5 35 20คูณ5 100เพราะฉะนั้น35ส่วน100ก็คือ 35% นะคะ ดังนั้นไข่เป็ดจะมีอยู่ที่ 35% ไข่ไก่อยู่ที่ 65% เราทำต่อนี้แล้ว ไข่ไก่กี่เปอร์เซ็นต์กับไข่เป็ดเปอร์เซ็นต์ได้2คำตอบแรกแล้วนะ ต่อไปเราหาคำตอบคำถามต่อไปคือถ้าร้านทำขนมซื้อไข่ทั้งหมด3ฟอง จะเป็นไข่ไก่กี่ฟองไข่เป็ดกี่ฟอง อ้าวตีกลับมาไข่ไก่หาแล้ว5%ไข่เป็ดหาแล้วคือ 35% จาก 65% ขีดส่วนเห็นไหมคะ ก็คือ 65 ส่วนร้อย ของคือคูณไข่ทั้งหมดที่เขาให้มาคือ 300 ไปตามตอนลูกเวลาวิเคราะห์โจทย์ไปตามคำจะไม่งงนะคะ ไข่ทั้งหมด 300 เพราะฉะนั้น 65% ของไข่ 300 ฟอง เข้าใจนะ 65% ของไข่ 300 ฟองนะคะ ก็คือ 65 ส่วนร้อยของคูณนะคะของ 300 300มีส่วนเป็น 1 นะ ตัดได้เลยนะ100คูณ1ได้ 100 100 3 300 65 3ก็จะได้เห็นไหมคะ เพราะนั้นไข่35ส่วนร้อยของคือคูณ 300 เหมือนเดิม1 100คูณ 3 ได้ 105 ได้ตอบได้แล้วนะ ถ้าไข่ทั้งหมดมี 300 ฟอง จะเป็นไข่ไก่อยู่ที่195 ฟอง และไข่เป็ดอยู่ที่ 105 ฟอง เพราะนั้นเวลาตอบให้ครบ ร้านซื้อไข่ 65% ซื้อไข่เป็ด 5% ของถาม นะคะก่อน นะคะ ต่อนะ อันนี้เป็นโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขายนะคะ เกี่ยวกับการซื้อขายดูดีๆนะ เราตีจากโจทย์ก่อน อันนี้ยังไม่ยากนะคะ ตีจากโจทย์ก่อนนะลูก306ใช้ไป400มี2คำที่ต้องรู้จักคือคำว่ากำไรกำไรไหมก็เรือนะคะกำเรื่องนี้นะคะ ทีนี้มาดูข้อแรกเราช่วยกันวรนุชโทษทีวีรนุชซื้อนาฬิกา360ฟองขายไป400ถ้ายังไม่เห็นตรงเนี้ย ซื้อมา360ขาย400ย่อมได้เงินเพิ่มนั่นคือกำไร ไหม คือกำไรการหากำไรหมายว่าถ้ากี่บาทเอาใหม่กูมาขายได้100 บาทถ้ามา600ขาย500แต่ซื้อ600ซื้อ600เลยขายไปแค่500ขาดทุนแน่นอนนะคะเข้าใจความหมายตรงนี้ก่อนคำว่าขาดทุนร้อยละคือถ้าทุน100 บาทคุณต้องขายต่ำกว่า100ถูกไหมนั่นคือขาดทุนแต่ถ้าทุน100 บาทขายมากกว่า100นั่นกำไร นะคะมาดูความหมายป้าแจ๋วลดให้ผู้ราคาลดกี่บาทคือป้าแจ๋วซื้อมากิโลกรัมละ60ป้าแจ๋วซื้อกิโลลดให้ผู้ซื้อกิโลกรัมละ2 บาทดังนั้นป้าแจ๋วขายกิโลเนี่ยบอกคุณหน่อยสิ ขายกิโลละกี่บาท ซื้อมา60 บาทลดให้2 บาทดังนั้นป้าแจ๋วขายกิโลกรัมก่อนที่จะมาหาร้อยละต้องหาตรงนี้ก่อน ลดให้กิโลกรัมละ2 บาทแสดงว่าขายกิโลละกี่บาท นันทิดาเอาใครตอบแล้ว ซื้อมากิโลละ60ลดกิโลละ2 บาทดังนั้นไปลบ2นั่นคือราคาที่ป้าแจ๋วขาย60ลดเหลือเท่าไหร่
58ครับ
นะคะนั่นคือราคาขายที่ป้าแจ๋วตั้งไว้นะคะก็คือลดราคาให้ผู้ซื้อนั่นเอง
ถูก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 
อันนี้มันง่ายอันนี้มันง่ายต่อนะต่อนะ ต่อนะ ทีนี้มาดูนี่ของจริงแล้วนะ ของจริงนะก่อนไปทำแบบฝึกหัดนะคะอันนี้ของจริงนะ ป๋อ ขายกระเป๋าเดินทางป๋อขายกระดาษ ขาดทุนเปอร์เซ็นต์ ขาดทุน 10% ถ้าต้องการขายให้เปอร์เซ็นต์ป๋อต้องให้อ้นราคา990 บาทขาดทุน 10% ถ้าขายแค่นี้ขายแค่990 10% ไม่ได้บอกราคาซื้อมานะลูกนะเขาบอกแค่ว่า ถ้าเจ้าป๋อเนี่ยขายกระเป๋าเพื่อนในราคา990เนี่ยมันขาดทุน 10% แต่ถ้าเกิดถามต่อว่าแต่ถ้าเกิดขายให้ได้กำไรมันก็ต้องอยากขายให้ได้กำไร 20% มันต้องขาย990แน่นอนนะคะนี่ตีโจทย์แบบการวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะลูกเรามาทำเข้าใจโจทย์ปัญหาขาย2ครั้งขายครั้งที่1ขายขาดทุน กับขายครั้งที่2ขายให้ได้กำไรเห็นไหมมี2อย่างนะที่เขาอยากรู้คือขายให้ขาดทุนน่ะ 10% น่ะการขายครั้งที่1นะคะกับขายครั้งที่2คือขายให้ได้กำไร 20% โจทย์ถามขายของครั้งที่2คือขายให้ได้กำไร นะคะเขาไม่ได้ขายเขาไม่ขายขาดทุนนะขายให้ได้กำไร 20% เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงความเหมาะสมของคำตอบถ้าพูดถึงของคำตอบนะลูก มันจะต้องมาก990 แน่นอน อันนี้พูดกันแบบยังไม่ต้องคิดลูกเอาแค่ถูกต้องของคำตอบก่อน นะคะราคา2ถ้าจะขาย 20% มันต้องมากกว่า90นะอันนี้เราตีโจทย์ไว้ก่อนนะต่อไปเรามาวางแผนการขายที่1หาราคาทุนก็ยังคงเท่าเดิม นำราคา ทีนี้มาลงมือทำทีนี้ไปช้าไปช้าๆนะทุน 10% เราหาราคาของกระเป๋าก่อนนะถ้าขาดทุน 10% 10 เปอร์ทุน100 บาทขาดทุน 10% ก็คือขายไปได้แค่9 บาท เราตีกันนะถ้าขาดทุน 10% หมายถึงอะไรถ้าทุน100ขายแค่90นั่นคือขาดทุน 10% ถ้าบอกว่าขาดทุน 20% ถ้าทุน100 บาทขายไป80 บาท นะถ้าขาดทุน 20% นะถ้าขาดทุน 50% ก็คือทุน100 บาทเราขายไปแค่50 บาท เข้าใจตรงนี้นะทุน 10% ก็คือโทษทีขาดทุน 10% หมายถึงทุน100 บาทขายไป90 บาทตรงนี้เข้าใจนะอันนี้เขาเรียกเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ขายไป90 บาท100 บาทถ้าขายราคา990 บาทจดที่ถามไว้จำได้ไหมโจทย์ที่โจทย์ให้ไว้กลับไปดู ดูหน้าเมื่อสักครู่ก่อนเห็นไหมล่ะ นี่ป๋อขายกระเป๋าเดินทางให้อ้นราคา990 บาทเราหาราคาขาดทุน 10% จาก990 ก่อนนะ ดูหน้าเมื่อสักครู่นี้ ดูก่อน เห็นไหมคะขายไป990เรามาตั้งเทียบบัญญัติไตรยางศ์ครู มีทริคให้นักเรียนจำนะคะขวาตั้งขวามาตั้งริมขวามือนะคะขวาตั้งล่างขึ้นมาคูณล่างขึ้นมาคูณลงไปหารเห็นไหมจำได้นะจะได้ตั้งถูกขวาตั้งคูณซ้ายหาร ขวาตั้งล่างคูณซ้ายหาร จำนะจำนะจะได้เทียบบัญญัติไตรยางศ์ถูกลูกแต่ก่อนจะเทียบถูกต้องตั้งให้ถูกก่อนนะขวาตั้งล่างคูณซ้ายหารเอาขวามาตั้งบนเห็นไหมคะล่างขึ้นไปคูณซ้ายเอาลงหารพอได้อย่างนี้ปุ๊บพอได้อย่างนี้ปุ๊บนึงพอได้อย่างนี้ปุ๊บเห็นไหม900เขียนก็ได้เขียนก็ได้นะแล้วแต่เราทีนี้มาดูว่ามันตัดได้ไหมจะตัดให้ดูด้วย10 9 9 10 10 19 90อันนี้ ไม่ได้สิไม่ใช่9 10 10เอาหารเอาแยกง่ายๆหารวงกันใหญ่นะตัดศูนย์แล้วพอ0 1ตัว0 1ตัวตัดได้นะแต่ถ้านี้มีศูนย์ตัวเดียวอันนี้ไม่ใช่ศูนย์ตัดไม่ได้ลูกต้องมีทั้งข้างเหมือนกันนะ0 1ตัวออก0 1ตัดนั้นคำตอบ9แล้วต่อ ตัดต่อได้อีกอะไรคะแม่อะไร9 1 9 91เป็น91เป็น99เห็นไหมคะต่อได้11คูณ100ได้ 1,100
ได้ทั้งนั้น
11คูณ100 100ด้านราคาทุน ราคาที่ 1,100 บาท อันนี้ขายขาดทุนนะลูก ขาดทุน 10%นะคะ ราคาทุนที่ใครอะโจทย์ซื้อมาก็คือ 1,100 แต่ขายแค่910 นี่คือขาดทุน 10%นะคะต่อไปถ้าต้องการขายกำไร 20%ถ้าขายได้กำไร 20%หมายความว่าอ้าวกำไรมันจะไม่เหมือนคู่นะ มาดูก่อนนะให้เข้าใจนะ90%นะคะ ถ้าบาท เราขายต่ำกว่าร้อยไม่ได้ฉะนั้นขายต่ำกว่าร้อยจะไม่เรียกว่ากำไรนะคะ เพราะฉะนั้นต้องขายมากกว่าร้อยนะคะทุน100 บาทคุณขายไป120นี่คือกำไร 20%อันนี้ไม่งงนะ อันนี้ไม่งงนะ ทุน 100 บาทขายไป 120นั่นคือกำไร 20%เพราะนั้นจากทุนเราหานี้นะคะ มันเดี๋ยวเนื่องกันนะถ้า100 บาทขายไปขวาตั้งขวาตั้งล่างคูณล่างขึ้นไปคูณ ซ้ายลงหาร ขวาตั้งล่างคูณซ้ายหารนะคะเดิมเหมือนเดิมขวาตั้งล่างคูณซ้ายหารแล้วเราก็มาตัดนะคะมาหาตัด 1,000 มีส่วนเป็น1นะคะ1,000ส่วน1ทีนี้ตัดไขว้ตัดรูปตัว x นะคะ ตัดไขว้120 1ไม่ได้นะคะ เราเอาตัวมาตัด 100 100 1ได้100 100ใช่1,100 900คูณ11นะคะ120 1,320นะคะดังนั้นปอต้องขายที่ 1,120 บาท ถึงจะได้ 20%นะคะจำเทคนิคไว้นะ ขวาตั้งคูณซ้ายหาร เวลานักเรียนตั้งต้องตั้งเทียบให้ถูกนะ ถ้ากำไรเอาทุนมาก่อนขาดทุนเอาทุนไปไว้หลังนะคะขาดทุนไปไว้หลัง ค่ากำไรเอาทุนมาก่อนนะคะ ดูต่อนะคะ เราไม่ตรวจสอบนะคะ เพราะเราคิดแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทีนี้มาดูนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูจะสอนในวันพฤหัสนะคะ ครูจะสอนในวันพฤหัส โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ย เวลานักเรียนไปฝากเงินธนาคารนะคะ นักเรียนก็ต้องได้ดอกเบี้ยถูกไหมคะ ทีนี้ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยเราร้อยละเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาเรียนกันวันพฤหัสนะคะ วันนี้เดี๋ยวเนื้อหาแค่นี้ก่อน ต่อไปเราก็จะทำแบบฝึกหัด นักเรียนเอาแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เราเปิดหน้า 135 นะลูก เปิดหน้า 135 นะคะ เห็นไหม เห็นหน้าจอครูไหม เห็นไหมลูก กันธิดาเห็นไหมลูก หมวยเห็นไหม ชีตเห็นไหม ชีตเห็นหน้าจอครูไหม